ม
นะ
อืม
เริ่มมาแล้ว
ยังเท่าเดิมเริ่มมา อีวันไปให้กำลังใจเพื่อน อย่างยี่สิบออเดอร์เหมือนเดิมแต่มันให้กำลังใจ
ไม่
แต่มันให้กำลังใจเพื่อนดีเนาะ
มัน มึงต้องค่อยๆกิน
เริ่มมาแล้วสั้นแต่ว่ายังยี่สิบออเดอร์เท่าเดิม
ของกิน ของกินมันเร็วกว่าเครื่องสำอางอีกนะมึงเครื่องสำอางเขายังกลัวผงกลัวแพนที่กูกินเข้าไปก็รู้เลยว่าอิ่ม
เหรอ จริงเหรอ เนี่ยเขาบอกว่ามึงกับโลกสวยสุดๆเลย ทุกคนกูขอเล่าเรื่องอีวัดก่อนอ่ะใครอยากให้เล่าเรื่องฉันเรื่องตลกของอีวัดขอห้าออเดอร์ขอห้าออเดอร์กูขอเล่าเรื่องวันวันงานสงกรานต์ได้ไหมอีวัด
เออที่มึงสัญญาเขาไปตั้งเบา
มึงไม่อ่าน กูสัญญาไว้
เอากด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 
อ่ะ ใครอยากให้กูเล่าเรื่องอีวัดกูขอห้าออเดอร์ตอนนี้ยี่สิบแล้วถ้าขึ้นมายี่สิบห้าเพชรจะเล่าความโก้ของอีนี่ให้ทุกคนฟังเพชรจะเล่าความบ้านนอกความโก้ของอีนี่ให้ฟังขอห้าออเดอร์กดตะกร้าเลยจะอะไรก็ได้กด
อ่ากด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 
ขอห้าออเดอร์ ขอห้าออเดอร์กดกูเล่าเองงาน เอ ทู โอ ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้อยากให้กดน้ำพริกนะไออยากให้กดแคปหมูอยากให้พี่เพชรเขาถูกกูมันจะยั่งยืนเหมือนกัน
วัดมันบอกว่ากูจะแต่งเรื่องต่อมึงคอยพูดนะถ้าคำไหนกูพูดไม่จริงมึงเถียงมาได้เลยโอเคป่ะ
อ่าโอเคโอเค
ขอห้าออเดอร์ค่ะ
คนชอบ story เว้ยมึง
ขอห้าเออขอห้าออเดอร์ค่ะกูเล่าจริงตอนนี้ยี่สิบออเดอร์แล้วไม่มียังไม่มีกูขอห้าออเดอร์
อ่าขออีกห้าออเดอร์นะอะไรก็ได้นะ
กูเล่าจริงกูเป็นคนที่เป๊ะอยู่แล้วในเมื่อแฟนคลับกูชอบเรื่องเล่า
ใครอยากสวยนะใครอยากสวยหน้าเนียนก็กันแดด
อารอนอารอนลูกแม่ อารอนกดให้แม่หน่อยสิบบ้านลูกสิบออเดอร์
แต่แต่ถ้าใครอยากจะกินอร่อยทั้งครอบครัวเนอะอันเนี้ยอันนี้มึงซื้อแล้วไม่ได้คนเดียวนะได้ทั้งครอบครัวกินแล้วอร่อย
สิบห่อ อืม อารอนกดให้แม่หน่อยสิบห่อลูกห่อละร้อย
กินกับข้าวร้อนๆอร่อยนะครับ
โอ้ยลูกสาวกูขออีกสิบอารอนกดให้แม่หน่อยสิบออเดอร์แม่จะเล่าเรื่องอีวัด เรื่องจริงๆเรื่องความบ้านนอกของมันที่งาน
เออ
เอ ทู โอ ตอนนี้ยี่สิบออเดอร์เท่าเดิมอยู่เลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเขาค่อยๆขึ้นอ้าวเริ่มครับ
หรอ
อ่ะ อยากให้หมดอ่ะอยากให้พี่เขาขายหมดอ่ะ
ยี่สิบออเดอร์ อืม
เนอะขายหมดแล้วปุ๊บทีนี้ปุ๊บมันก็จะเปิดค่าการมองเห็น
อุ้ยอยากคำว่าอารอนทีวีเพิ่มสินค้าหมายเลขสองลงตะกร้าก็หมายความว่าเขากำลังกดอยู่ถูกไหม่
ใช
อุ้ย TikTok ตัวนี้มันมาทำแบบนี้แล้วเหรอวะ
ถูก เออมันจะต้อง
กันแดดใช้ดีมากคนชมของมึงเยอะมากเลยอีวัดเห็นไหมล่ะ
ใช่ก็แต่แรกที่มึงบอกว่าถ้ามา
โชว์กันด้วยโชว์ทั้งสองอย่าง
ถ้ามาถ้ามาแล้วแบบว่าไม่ดีมึงก็จะบอกเดี๋ยวจะเสียชื่อมึงพี่เขาขายของคุณภาพนะ
อืม
พี่เพชรเขาอาจจะดูรั่วๆมั่วๆนะแต่เขาจะไม่มั่วสินค้านะ
ถูกต้อง
อ่า ถูกไหมอ่ะ
เชอกูเป็นคนเป๊ะอยู่แล้วเรื่องงาน
เออไปก่อนงานเขาหมดทุกคนเพราะอะไร
อืม นี่ไงเขาบอกว่าลูกกูซื้อสินค้าหมายเลขสองแล้วอุ้ยกูดีใจอ่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะหมายเลขสองคือ
กูปวดตดก็คือแค่หมูนี่ควาย
แคปหมูโอเค อยากให้ซื้อแคปหมูเยอะๆนะตอนนี้อยากให้เปิดค่าการมองเห็นนะถ้าครบหนึ่งร้อยออเดอร์ปุ๊บนะ
อืม โอ้มีขี้ไหลออกมา หนูกดแล้วแม่สิบห่อ
อุ้ยขอบคุณมากเข้าไปดูสิ
อุ้ย เลยอ่ะเล่าเลยแล้วกันไม่ต้องไปดูลูกกู
อ๋ออโลนเหรอ
มันโอนให้กูทีละสามพันมันยังโอนได้เลย
อ๋อโอเค
ซื้อแค่สิบห่อกระจอก
จบไปเลยอ่ะ
เออ
อ่ะเล่า
มาแล้วเลย
<laughs>
วันที่ไปสงกรานต์ เอ ทู โอ ใช่ปะเพชรได้บัตรมาทั้งหมดสี่ใบสี่ใบนั้นมีเพชรมีครูคันมีคุณคันชีตแล้วก็มี ลูกไปวรุธรใช่ไหมทีนี้มันเหลืออยู่ใบหนึ่งใบละสี่พันกว่าอีนี่ก็อยากไปมากอุ้ยกูอยากไปเพชรกูอยากไปงานสงกรานต์แต่ว่ากูขอเอากันแดดไป tie-in ในงานด้วยไหม step เร็วๆของมันด้วยความที่มันอยากขายของอะเนาะแต่กูขอเอากันแดดไป tie-in เอาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงงานไปกันสองคนนะ ขับรถลำบากเวอร์แล้วก็เอารถไปจอดในไหนนะ
แมคโคร
แมคโครแล้วแมคโครตอแหลมากเขียนป้ายว่าสี่ชั่วโมงชั่วโมงละห้าสิบถูกไหมเพื่อน แมคโครตอแหลสุดๆกูขอประจานเลย ก็ใช่ไงลูกสาวแม่อารมณ์ทีวีเป็นลูกคุณหนูเออ
จริงลูก
เฉลียวน่ากลัวมากจริงเหรอเมื่อกี้เล่าถึงไหนแล้วแมคโคร
ไปจอดรถ
แมคโครบอกว่าเขียนตรงป้ายบอกว่าชั่วโมงละห้าสิบเราไปห้าโมงเราจะออกสี่ทุ่มเท่ากับว่าเราจะอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงถูกไหมเพื่อน
มึงคำนวณอย่างเดียวว่าสองร้อยแต่กูก็อายวนยวนไปจอด
ใช่กูคิดแล้วในใจเลยสองร้อยบาทค่าจอดรถกูรวยกูจ่ายได้ขอให้กูมีที่จอดสะดวกสบาย หลังจากนั้นกูก็จอดรถกูก็เดินมากับอีวัดมานั่งหน้าหน้างานไปเอาบัตรสวัสดีค่ะมารับบัตร วี ไอ พี ด้วยค่ะสี่สี่ใบอะไรเงี้ยก็รับ
ของพี่เพชร
คะ
ของพี่เพชร
ก็ใช่ไงก็ของกูไงมารับบัตรอินฟลูเอนเซอร์ด้วยค่ะสี่ใบอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ให้กูมาสี่ใบก็ทุกคนก็นั่งสบายใจนั่งไลฟ์สดทำคอนเทนต์การดูกันแดดกันอย่างสบายใจเนาะ
อ่าอ่า ใช่
เออแล้วเราไม่รู้ว่าการเข้างาน เอ ทู โอ คือเราไม่เคยไปเที่ยวมาก่อนเราไม่รู้ว่าต้องใช้บัตรประชาชนต้องแสดงนั่นแสดงนี่อะไรเงี้ยเข้าใจความหมายปะก็นั่งลำไยไก่กากันอยู่หน้างานประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าชั่วโมงหนึ่ง
ถ่ายนู่นถ่ายนี่จับคนนู้นคนนี้มารีวิวกันแดด
เออถ่ายคอนเทนต์อีนี่ก็จับคนนั้นคนนี้มารีวิวกันแดดพอถึงเวลาเปิดเปิดประตูงานปุ๊บก็เดินกันไปแบบมั่นๆมีบรุธรมาคุณคาชิมาเดินแล้วอีอี้ไปงานมางาน เอ ทู โอ นะแต่ใส่เสื้อตัวนี้แหละแล้วก็ใส่เกงยีนแบบนี้ซึ่งทุกคนใส่ขาสั้นกันหมดใส่รองเท้าผ้าใบใส่แว่นตาอะไรกันหมดเข้าใจความหมายป่ะเข้าใจความหมายว่าเออใครชอบเรื่องเล่ากดตะกร้าได้เลยนะคะใครชอบเรื่องเล่านี้กดตะกร้าใครชอบพิมพ์คำว่าชอบมาอ่ะขอชาวสาวเช็คก่อน
เออไปเรื่อยๆคน เออคนชอบ
ใครใครชอบเรื่องเล่าพิมพ์คำว่าชอบมาค่ะ
อ่า
ใครชอบพิมพ์คำว่าชอบมา
ขายแบบไม่ขายอ่าเราไปเรื่อยๆอ่ะ
อ้าว เลิศ อุ้ยคนสั่งเยอะมากเลย
ได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี้ TikTok ชัดเจนมากเลยเนาะบอกว่าคนกำลังกดดูคนกำลังสั่งเนาะ
เออ
TikTok แม่งนำทุกแอปพลิเคชันว่ะเลิศ
เออต้องชมเขาอยู่บ้านเขาต้องชมเขา
โหล I love TikTok เมื่อกี้กูเล่าถึงไหนแล้ว อุ้ยสามสิบเจ็ด
นี่มึงประกาศให้รู้ซิว่ามึงชื่ออะไรมึง
เดี๋ยวเล่าทีละเรื่องก่อน
เล่าอันนี้มึงแหกปากก่อนว่ามึงชื่อแบรนด์เหี้ยอะไรของมึงขายอะไรเออประกาศให้
เลอค่า เลอค่า
เอ ไอ TikTok มันรู้จัก
เลอค่า
เออ
ฝากเลอค่าด้วยนะ TikTok ลูกรัก
เออ
TikTok นะ ผัวกูกดยังนี่คุณปอนคุณปอนกดไปยี่สิบห่อผัวกูมาแล้วผัวกูเป็นคนใต้
กดไปเลย
ชื่อคุณปอน
ถ้าช้าหน่อยก็รอแม่ทองหมูส่งมา
ผัวขอขอสิบห้าออเดอร์อาพันห้าผัวขอสิบห้าออเดอร์ผัวปอนพิมพ์คอมเมนต์มา ผัวปอน ไหนไงเดี๋ยวกูจะได้เล่าเรื่องอีเติร์กต่อผัวปอนกดก่อนสิบห้าห่อแล้วก็กันแดดห้ากระปุก
เติร์กไม่ใช่เติร์กเป็นเจ้าของ
ไว้สั่งแล้วสิบห่อผัวกู
อุ้ยขอบคุณครับ
อุ้ยผัวกูสั่งแล้ว
กราบที่มึงลงไปกราบที่พื้นเลยกราบเลยมึงเอาลงไปกราบกราบ
ผัวกูสั่งแล้วสิบห่อ เลิ ศ อุ้ย ขอบคุณผัวมากๆนะคะอุ้ยเลิศเลิศขอบคุณค่ะ
กราบเลยโอเค โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เพชรด้วยนะครับ
เออ เมื่อกี้กูเล่าถึงไหนแล้ว
ก็เล่าถึงว่าเราเราไป
ตั้งต่อ เออเราก็นั่งลำไยจับฉ่ายกัน
ที่เอทูโอแล้วเราก็ เราก็ไปรีวิวกระดงกันแดดเนี้ยเออกันแดดตัวเนี้ยอ่ะ
อืม ใช่
กูก็ยัดกันแดดตลอดงานเลย
หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเปิดประตูเนาะให้เราเข้าไปข้างในกูก็เดินเข้าไปเชิดๆพี่เพชรขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะเราก็ยื่นให้ปุ๊บสแกน
อ่ะกูต่อคิว
เดี๋ยวก่อนคุณบรรลุธรขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะอีบรรลุธรก็โชว์รูปในมือถือคุณคันชีตขอบัตรอ่าแต่อีนี่ใส่อันนี้แล้วนะเขาเรียกอะไรนะ
wristband
wristband เรียบร้อยแล้วพอตาอีวัดพอตาอีวัดเพราะว่าล็อกล็อกอีวัดไว้กูเลยหันไปทำไมต้องล็อกเพื่อนพี่ด้วยล่ะต้องมีบัตรประชาชนในการยืนยันค่ะคุณเพชรซึ่งทุกคนหันมามองเพชรหมดเลยนะตอนที่เดินเข้าไปเพราะเราเป็นคนเราเป็นเซเลบก็ทำไมปะและอีวัดไม่มีประชาชนยื่นเออยื่นอ๋องอุ้ยเพชรเหมือนแบบเหมือนผู้เป็นนอกอะเหมือนแบบอุ้ยเพชรทำยังไงมึงการแล้วมันการมาบังคับให้กูมึงก็โชว์รูปกูสิรูปธรรมดาที่ไม่ใช่รูปประชาชนอะมันจะให้ดิฉันโชว์รูปที่เป็นรูปรูปรูปปกติอะมึงก็โชว์รูปกูสิกูหน้าแก่ขนาดนี้ไม่ได้มึงโชว์รูปไม่ได้มึงต้องไปเอาบัตรมา
ล็อก กูจะตอบมึงบอกมึงมึงเอารูปในโทรศัพท์มือถือกูสิ
เออมีการเพชรมึงก็โชว์รูปกูสิรูปที่เราถ่ายด้วยกันเอาโชว์รูปแล้วมันเกี่ยวอะไรโชว์รูปไม่ได้การันตีว่ามึงอายุเท่าไหร่กันหน่อยป่ะไปเอามาเลย
ที่มัน
ก็เลยไล่เพื่อนสงสารเพื่อนเวอร์แล้วสามคนก็เดินเข้าไปในงานแล้วกลัวเพื่อนจะหาไม่เจอด้วยความที่มันเป็นคนเสลอคนบ้านนอกคนชักช้านางทำอะไรจะช้ากว่าคนปกติสิบเท่ามันก็เลยไปประมาณสามกิโลไปกลับอ่ะเพื่อไปเอาบัตรประชาชนใช่ป่ะแล้วเราก็เป็นห่วงเพื่อนแล้วมันจะมาถูกไหมว่าเราก็เลยถ่ายรูปมันดูว่ามึงเข้ามาประตูนี้นะ วี วี ไอ พี นะนั่นนู่นนี่
มึงบอกให้เพื่อนไม่เจอเดี๋ยวเจอเจอมีเจอกันแน่นอน
แล้ว ใช่วัดมึงต้องมาให้ได้นะมึงดูคำว่า วี วี ไอ พี เข้าไว้นะอะไรเงี้ยแล้วนางก็แบบแล้วนางก็ไปเพชรก็แบบพะวงมากก็ไปซื้อบงซื้อเบียร์อะไรก็บอกไปแม่ไปไหนไม่ได้นะลูกถ้าพี่วัดยังไม่เข้ามาแล้วกูก็กังวลกลัวเพื่อนจะมาถูกไหมสุดท้ายแม่ดังมาถูกอุ้ยวัดมึงเก่งมากเลยนะกูยอมรับคนอย่างมันสามารถเข้าไปในงาน เอ ทู โอ ได้แบบชุดนี้อ่ะแล้วไปหาพี่เพชรได้อ่ะเลิศเลยอ่ะ
ชุดนี้ด้วยนะมึง
ใช่
ชุดนี้พอดีเลย
แล้วนางสามารถเข้าไปหาพี่เพชรได้อ่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ enjoy กันแล้ววัดเนาะแล้วมันมีช็อปที่มีรูปกูขึ้นโปรเจคเตอร์เนาะเออ
มีที่ที่ที่แฟ้มใช่ป่ะถ่ายให้ป่ะที่ถ่ายในท้องนาแดงๆขึ้นมากระโดดขึ้นมาเป็นรูปมึงอ่ะเออ
ใช่ เออ เออพากันกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วอีนี่พยายามที่จะ tie-in กันแดดตลอดเวลาไม่ว่าจะเจอใครในงานก็จะแบบว่าเพชรมึงให้เขาถ่ายกันแดดกูเลยสิอะไรอย่างเงี้ยก็จะกระหมายปะ
โอ้ยมึงเพิ่งไปปีนถังน้ำมันด้วย
เอออะไรประมาณเนี้ย
ถังน้ำมันแป๊ซี่อ่ะคนคุณเจ้าของแป๊ซี่แม่งออกมามองมึง
ใช่
แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งนะแม่งสวย
แล้วเวลาเพชรไปซุ้มไหนอะเพชรก็จะได้ของฟรีตลอดไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้าแก้วคนก็แบบพี่เพชรมามาถ่ายรูปหน่อยแล้วก็จะได้ฟรีทุกอย่างอะไรเงี้ยเออเป็นอภิสิทธิ์แบบสุดๆเลยอะ
ๆเออคนรู้จัก
ดีใจมากเออแล้วก็หลังจากนั้นก็จบงานกันอย่างดีแล้วเราไปกินข้าวกันที่ไหนนะ
ที่รังสิต
ตลาดหลักสี่
เออ
เลิศก็ถือว่าเป็นประสบการณ์การเที่ยวสงกรานต์ครั้งแรกของนางแล้วนางบอกว่าไงรู้ไหมเพชรขอบขอบคุณมึงนะเปิด มึงบอกว่าไงนะเปิดโลกมึงมากเลย
เออกูไม่เคยเที่ยวสงกรานต์กูต้องกูอ่ะไม่เคยเล่นน้ำสงกรานต์ตั้งแต่สิบสามอ่ะเออกูกูไม่เคยเล่นกูก็ไปอย่างเงี้ยเออ
หรอ อืมงั้นแปลว่าเพจกูขอบคุณมึงมากนะที่เปิดโลกให้กูซึ่งบัตร
เออ
สี่พันห้าร้อย เชื่อป้าเพชรสามารถขายมึงเห็นไหมคนรอซื้อบัตรผีหน้างานเยอะมาก
ขายได้ขายได้เพชรก็มีน้ำใจ
พี่อะสามารถเอาไปขายได้เลยนะแต่ว่าไม่ได้อยากให้เพื่อนไปเที่ยวด้วยอ่ะ
เออ
เออกดตะกร้าขาดเลยไปต่อ
นี่เรื่องราวก็ประมาณนี้
แล้วเนี่ยเออเรื่องราวก็ประมาณนี้แหละเอ
อ้าว
อนี่คือเรื่องจริงทั้งหมดนะคะเรื่องสุดๆเลยกดตะกร้าเลยนะคะมีกันแดดกับอ่า
ไม่ไงกูกลัวคนมาล้วงไอ้เหี้ยกูเลยต้องใส่แขนยาวมา
เออซึ่งจริงๆมันไม่ควรแต่งตัวชุดยีนด้วยแต่ความหมายป้า
ไม่ได้หรอกเหี้ยเดี๋ยวคนรู้
ทุกคนถอดเสื้อกันหมดใช่ไหมล่ะวัดวันนั้นอ่ะเออ ขำจะขีดเอ็นดูพี่วัดใช่ช่วยกันอุดหนุนกันแดดน้ำด้วยนะเหลือไม่ถึงยี่สิบแล้วนะแล้วก็แคบหมูด้วยเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ
เหลือเหลือเหลือน่าจะเหลือยี่ยี่แปดแต่ถ้าเกิดใครกดสั่งมาก็เดี๋ยวตามส่ง
อุ้ยออเดอร์มาเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวตามส่งให้นะ
เรื่องหาเยอะมาก
แต่แต่อย่าไปด่าในนี้ต่อนะว่าส่งช้า
เออเพราะว่าวันนี้ก็กลับดึกแล้วเนาะ
เออ อ่าน ใครจะเอาไปกลับตะกร้ามึง
ใช่พี่วัดเรียบร้อยสุดในงานค่ะแล้วก็เคยแล้วด้วยความที่นางรักเพื่อนนางก็จะหอบถือถุงหอบถุงเบียร์ให้เพื่อนตลอดเวลาแล้วกูปวดเยี่ยวแต่มึงก็รู้คนอย่างกูไม่แคร์ห้องน้ำอยู่แล้วใช่ปะ
ไม่พี่เพชรนี่ดาราวีพีมีห้องน้ำส่วนตัวห้องน้ำส่วนตัวมึงเดี๋ยวมึงลองเดินไปดิมึงทำห้องน้ำส่วนตัวไงมึงเล่ากูอะไรแบบห้องน้ำส่วนตัว
อย่างนี้เลยแล้ว
อันนี้คือห้องน้ำส่วนตัวพวกคุณน่าจะรู้นะว่า
แล้วก็สวัสดีค่ะ
ใส่ชุดอะไรนะลายเสือมึง
ถ่ายรูปแล้วมีแฟนคลับคนหนึ่งมาถ่ายรูปกับกูแล้วเยี่ยวกูมันอุ่นอ่ะกูก็กลัวว่าเยี่ยวกูจะไปโดนกลัวว่าเยี่ยวกูจะไปโดนเท้าเขา
ก็ถ่ายถ่ายตอน
กูเยี่ยวอยู่อ่ะเออเออถ่ายถ่ายได้ค่ะอะไรเงี้ยแต่ความหมายว่ากูก็ไปแบบว่าเออได้ไอ้ไอ้อะไรอ่ะสรุปเรื่องที่จอดรถอ่ะนี่
โอ้
ขออีกห้าออเดอร์เดี๋ยวกูเล่าเรื่องตอนกลับบ้านอีเพชรแทบจะวินแมคโครใช่ไหม
ถูก
ขออีกห้าออเดอร์ตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ยี่สิบสอง
กูนึกกูจะไม่ได้ออกจากแมคโคร
ขออีกห้าออเดอร์กูวินแมคโครเลยกูบอกว่ากูขอออกโหนกระแส ใช่ไหมวันนั้นขออีกห้าออเดอร์ค่ะ
มา
นี่แอดมินเดินแอดมินเดินสายตูดด้วย
แอดมินเดิน แอดมินเดิน
ขออีก
เดิน
ขออีกห้าออเดอร์ค่ะ
เงินหรือเปล่า
ตอนนี้ยี่สิบสองแล้วขออีกห้าออเดอร์
ทำไมชำระเงิน
กูไม่กลัวเขาฟ้องกูพูดความจริงกูไม่ผิด ยี่สิบสองแล้วขออีกห้าออเดอร์ค่ะขออีกห้าห่อหรือไม่ก็กันแดดห้ากระปุก
คือเราคำนวณมามันเหมือนเสียสองร้อยไงแล้วก็ว่าเราสู้ไหวนะแต่พอออกมามันแบบไม่
อืม แบบพูดพูดให้ออเดอร์ก่อน
เออ
อ่า สนุกมากไลน์นี้มีชีวิตชีวาสุดๆแม่อะไรกับพี่วัดบ่อยๆนะคะ
บอกแล้วคนไทยชอบเรื่องเล่า
เลย จริงเหรอ
จริง
คนไม่ชอบให้กูเต้นขายของมีฉากหลัง
ก็มีสลับสลับไปไงมึง
บางทีกูก็อยากเป็นคนสวยบ้างอ่ะรู้ไงเพื่อนด่าว่ายังไงแม่ไม่เหมาะขายสวยอีกต่อไปแล้วเพราะแม่เป็นคนสวยอยู่แล้ว
คือมึง ใช่มึงเหมาะที่จะแบบขายแล้วก็เล่าเรื่องไปเรื่อยๆคนก็จะฟังไงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็บางคนที่มึงอ่ะเขาบอกว่ามันดังเพราะอะไรเขาก็จะแคปมึงไปตามนู้นตามนี้อะไรอย่างเงี้ย
หรอ กดตะกร้าค่ะห้าออเดอร์ค่ะ
เออแล้วมึงก็จะแบบตลกตลกดี
อืม
ก็ตอนที่กูให้เด็กบางคนมันติดตะกร้าในนาใช่ไหมอ่ะก็ไปขอร้องให้เขาติด
อืม
แม่
อ๋อพี่เพชร
มีคนสั่งมาสองออเดอร์คนแรกสิบชิ้นใช่ปะแล้วคนที่สองสั่งมาอีกสิบ
ใช่ คุณปอนสิบชิ้นคุณอารมณ์สิบชิ้นแม่รู้เลยเขารักแม่มากสองคนนี้เขาเป็นคนเก๋คุณปอนทะเลาะ
จ้ะ ก็เมื่อกี้แม่กอดกราบขอบคุณที่พื้นไปแล้วไง
ใช่คุณปอนสิบชิ้นแม่รู้เลยคุณปอนสิบออเดอร์แล้วก็คุณอารมณ์สิบออเดอร์กูรู้นี่คือคนจริงลูกเพราะว่าเขาให้แม่ทีละพันสองพันเขายังให้ได้สั่งแค่สิบออเดอร์กระจอก อีพวกสั่งออเดอร์อีออเดอร์ออเดอร์เดี๋ยวไม่ได้รักเราไงแชมป์
ใจเย็นมึงใจเย็น
อีพวกสั่งออเดอร์เดี๋ยวไม่ได้รักแม่จริง
เออ
กล้วยเหมือนปลาไหลไหลนี้แม่สนุกสุดๆตอนนี้เท่าไหร่ละกูขอแค่ห้า
มึงมึงมันฉายาปลาไหลติดสเก็ตอ่ะ
เนี่ยยังยี่สิบสองอยู่เลย
แม่ถามที่ทุกคนชอบขายแบบไหนอะ
ยังยี่สิบสองอยู่เลยเอาเขาก็ต้องเข้าแบบนี้อยู่แล้ว
เออ
ใครชอบขายแบบต่ำๆเขาชอบขายแบบผู้ดีพิมพ์คำว่าต่ำกับผู้ดีเออ
แอดมินเขาถามว่าอยากให้แม่เขาขายแบบไหนเล่าเรื่องตลกหรือด่าหรือดราม่า
ชอบขายแบบให้ตำๆหรือแบบผู้ดี
หรือว่าเต้น่ อ่า
พี่วัดพูดใจเย็นๆหลายรอบแล้วในไลน์จริงเหรอต่ำๆเว้ยทุกคนพิมพ์คำว่าต่ำหมดเลยอ่ะแซมเลิศ โอ้ย
ขอบคุณครับ
พี่วัดพูดใจเย็นต่ำๆขำสุดๆนี่ไม่มีออเดอร์มาห้าออเดอร์กูไม่ได้เล่าแล้วนะเรื่องแมคโครเนี่ย แต่เล่าเรื่องแมคโครกูต้องใจเย็นนะเดี๋ยวกูโดนเขาฟ้องร้องเดี๋ยวกูจะด่า
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วระบบมันเริ่ม อะไรนะ
ไม่แคร์หรอกเพราะเราไม่ได้พูดแมคโครสาขาไหน อ่าเสกกูพูดแมคโครแต่กูไม่ได้พูดสาขาไหน
เออ แต่เขาก็ไอ้นี่เรามาเองแถลงการมาให้
อืม
คือทุกคนจ่อยก็จะได้คำนวณถูก
ต้องการคำตอบถูกต้อง อืม เลิศ อืมไม่มีใครสั่งเลยยังยี่สิบสองเท่าเดิม
เย็นเย็นอีกสามออเดอร์
กูขอแค่ห้าออเดอร์อ่ะ อ่ะแคบหมูสามกันแดดสองก็ได้อ่ะ
อ่า เขาชอบแบบต่ำๆลงอีกได้ไหม
ถ้าพี่วัดไม่เบรกอาจจะปิวได้
ถูก
หรอจริงเลย
เย็นกูกูเวลาขับรถอะเหมือนแบบกูต้องเบรกไว้ก่อนมึงเข้าคลัตช์มึงเตรียมที่จะขยี้คันเร่ง
เลย โอ๊ย มึงอย่าพูดเรื่องขับรถกูมีเรื่องเล่าอีกแล้วเดี๋ยวขอทีละเรื่องอยากพูดเรื่องขับรถกูมีเรื่องเล่าอีกแล้วกูมีเรื่องเล่าเรื่องอีนี่อีกแล้วไหนว่าห้าออเดอร์
เย็น
ยี่สิบสองอยู่เลยยังเท่าเดิม
เออก็ค่อยๆให้เขาขึ้นมา
แต่คนดูเยอะมากนะมึงดูดิหกร้อยอ่ะ
เออเดี๋ยวมันก็จะเปิดค่าการมองเห็น
หรอ
เออ ช่องนี้เอาไว้ขายใช่ไหมล่ะ
กูฉายได้ทุกช่องกูมียี่สิบช่อง
อ๋อไม่ใช่ร้อย
กูสามารถขึ้นตะกร้าได้ทุกช่อง
ไม่ใช่พันสองร้อยช่องของมึงอ่ะ
มีกูขึ้นตะกร้าได้หมดไม่สนหรอก
โอเค
แต่มีใครเอาอีกห้าห่อไหมคะกดตะกร้าห้าร้อยบาทค่ะ พ่อแม่คือดารา กดเลยค่ะจะเอากันแดดห้ากระปุกก็ได้หรือจะเอาแคปหมูห้าห่อก็ได้ขออีกห้าร้อยบาทอ่ะกูจะเล่าเรื่องแมคโคร อีพวกอยากให้กูโดนฟ้องอ่ะกดเลยห้าตะกร้า ห้าตะกร้ากดเลย อืมอย่างยี่สิบสองเท่าเดิม
เออใจเย็น
ไม่มีเวลาใจเย็นแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็น
ห้าห่อสามร้อยเองจริงเหรอมีด้วยเหรอวะอ๋อมันมีเซ็ตคู่ไง
ใช่ คือบางทีเขาก็จะกดได้
อ๋อ โอเค
ครับ ถ้ายังไงอย่าลืมนะฟังเพลินๆก็อย่าลืมกดตะกร้าให้พี่เพชรด้วยนะครับ
อ๋อ อืม พูด เอ็ม เค พูด เอ็ม เค แล้วมึงจะซื้อเหรอ
เอ็ม เคมันจะ
ขออีกห้าออเดอร์ค่ะห้าห้าห่อค่ะ
มงคลมันใจนี่นะ
อืม
จะโบยบิน
อ๋อต้องรอออเดอร์รันแม่ใจเย็นๆอ๋อกันแดดกับแคปหมูค่ะ
ใช่เออ เดี๋ยวก็จะเริ่มรัน
เหรอ
ใช่ ฝากกันแดดไว้หน่อยที่หัว
อืม
ตึงดึงตึงดึง เนี่ยกูยังต้องคอยเอาสินค้าขึ้นตลอดเลย
ไม่ใช่จะซื้อห้าห่อลดเหลือสามร้อยอ๋อมันมีราคาโปรโมชั่นอยู่แล้วค่ะดูที่ตะกร้าเลยค่ะมันมีตะกร้าโปรโมชั่นอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ TikTok อยู่ที่ช่องที่เขากดด้วยครับว่าจะได้อันไหนมา
อืม ใช่เออ มึงนั่งลงบันไดได้ไหมกูไม่ไหวแล้วปวดขาขอนั่งตรงนี้สักสองนาทีอะนั่ง กูเหนื่อย อืม ห้ามพูดถึงอ๋อห้ามพูดคำว่าอ่าแป๊กโป ต้องพูดชื่อย่อ
เออ
หรอ เลิศ แม่ลืมเขียนคิ้วไม่ใช่แม่ไรทั้งวันนี่ไงมีคนกำลังซื้อใช่ไหม
ใช่เริ่ม
อืมขออีกแค่ห้าคนห้าออเดอร์ เลิศ
เดี๋ยวก็วิ่งใจเย็นเออมันก็ขายมันก็คุยไปก่อน
เลิศหรอ อืมอ๋อพูดว่าห้างแดงพออย่าพูดชื่อเขาเต็มเต็มโอเค เลิศ
อ๋อวันนั้นแมคโครเข้าไปซื้อของอันนี้ห้างแดง
พี่เพชรสู้ชีวิตมากหนูเห็นไลฟ์มาหกชั่วโมงแล้วทำไมอยู่กันยาวๆถึงตีห้า จะกลับแล้ว
สินค้าหมดหรอว่า happy หน่อยแม่หมด
ไปส่งน้อง พอใจไหมล่ะลูกสำหรับความเหนื่อยของเพื่อน
มึงอะพอใจไหม
เพื่อนกูเหนื่อยนะตัวกูสู้ชีวิตสุดๆขนาดนี้แล้วอ่ะ ตีห้าอีกแล้วกูสู้อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูตื่นมาแพ็คช่วย
อะไรนะ
มึงต้องตื่นมาแพ็คช่วยเพราะอะไรปะ ถุงละร้อยเยอะมาก
ก็ใช่ไงมึงอย่าปลุกกูเลยว่าเรากันก็นอนได้มี
เออ
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวเที่ยงคืนรันตะกร้าใหม่นับศูนย์ใหม่
หรอ อ๋อหลังที่คือตะกร้าจะกลายเป็นศูนย์หรอ
นับนับเริ่มใหม่ ไม่เกินวันละร้อย
ผ่านไปหนึ่งวันไง
มึงก็เลิกไลฟ์ได้แล้วเชื่อกู
เตอคนดูขนาดนี้มันควรจบตั้งแต่ตอนแรกได้ไหมล่ะเพื่อนวัดมึงว่าไหมล่ะ
อืมคนมันเริ่ม
คนดูห้าร้อยกูมีแค่เจ็ดสิบถุงเองอ่ะ
อืม
กูแค่ไม่เข้าใจทำไมเขารักกูแบบแปลกๆอยากเนี่ยดูกูนะนี่คนหกร้อยคนแต่ไม่ช่วย support กูพอกูแบบว่า support ค่าเหล้าหน่อยได้ไหมคะ support เด็กโอ๊ตหน่อยได้ไหมคะ โอ๊ตเร็วๆอืมสรุปกูจะได้เล่าเรื่องแมคโครไหมนี่ยังที่สองออเดอร์เหมือนเดิม
เออเลย
ข้าวยังไม่ได้กินเลยถามเพื่อนดูกูกินข้าวยัง
ยัง
ตั้งแต่อีร้านชั้นต่ำหน้าถนนนั้นนะกูยังไม่ได้กินอะไรเลยจริงๆคิวแม่ขยับได้อืมมันเสียเส้นไงลูกดื่มเยอะ
เดี๋ยวกูจะออกไปกินข้าวต้ม
เพื่อพักผ่อนบ้างเถอะลูก อีเติร์ไม่ยอมนอนจริงๆ
ก็จะกินข้าวเย็น
ตื่นเช้ากลับดึก
มีร้านเฉินหลงดัง
เอาพูดห้างแดงมันยังไม่มีใครสั่งมาค่ะขอแค่ห้าห่อเนี่ยยังยี่สิบสองเหมือนเดิม หรือเขาไม่อยากให้กูพูดเรื่องนี้เพราะกลัวโดนกูฟ้องร้อง
เออเปลี่ยนเรื่องก็ได้ปะ
เขาเลยไม่ support
ใช่
คนดูหกร้อย
แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องรีบแพ็คตอนเช้านะขนส่งน่าจะเข้าบ่าย
เขารู้ได้ไงเขาโทรมาแล้วหรอ
เออ ถูก
ไม่เป็นปกติ
หรอเขาจะมาที่นี่เลยหรอ
คือคือถ้ามึง
เขาจะมารับที่นี่
เขาจะโทรเข้าเบอร์อีเติร์กหรอ
เออ
ใช่แล้วเขาจะบอกว่าเออจะเข้ามารับแต่ส่วนมากเขาจะเข้าประมาณช่วงบ่ายอ่ะ
แล้วเรา
อ๋อ
ตื่นเช้าต้องรีบแพ็ค
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวคะแนนมันจะเสีย
มึงก็ต้องตื่นสักเก้าโมงสิบโมง
อย่ามั่นลูกตื่นสิบเอ็ดโมงค่ะทำได้ แค่เจ็ดสิบออเดอร์กระจอกเวอร์เตอร์กูก็จะมานั่งไลฟ์สด
เอา รู้รู้ไหมกี่ถุงตอนเนี้ยถุงละร้อยอ่ะ
ไม่รู้
ห้าหกสิบแล้วนะคะ
เอ
ไม่ใช่เพราะมึงอย่าพูดว่าเจ็ดสิบเพราะเราย่อย
หรอ อุ้ย กูอยากให้ตอนนี้เอาอันเนี้ยเทใส่ถังเลยมันจะกลายเป็นไม้กรอบเลยมั้งมึงว่าไหมเติร์กล็อตแรก
แม่ ไม่ได้
ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้แม่ส่งมาแล้วเดี๋ยวมึงก็แพ็ค
อ่ะ ไม่ได้ กูต้องการความเร็วความไวเพื่อให้ช่องของเราเข้าสู่อันดับหนึ่งก็ใจอ๋อเหรอโอเค
ได้
ซื้อแล้วแม่ขอบคุณค่ะ กันแดดเนื้อแบบไหนมาเนี่ย
อ่าลองดูค่ะ
ไอ้ แชมป์ บางร้านก็สองวันส่งเราทำอย่างนั้นได้ไหม
เติร์กแต่ถ้าเราเร็วเราจะได้เป็นแบบพี่
เสียคะแนน
ไม่ถ้าเราเร็วจะได้เป็นแบบพี่ตอง
มันจะ cancel มันจะ cancel
เราจะได้ขึ้นอันดับหนึ่งเพื่อนจริงๆพี่เติร์กคิดถึงพี่วายโยไหมจีเน่ถาม
ช่วงแรกต้องช่วงแรกต้องเร็วก่อน ต้องขึ้นก่อนต้องส่งทันที
คิดถึงมากพี่เติร์กพร้อม support เดือนละแสน
เลย แม่เห็นไหมอีออยบอกว่าต้องส่งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่
จะได้เป็นร้านอันดับหนึ่ง
มันมีคะแนนมันมีคะแนนอยู่
จีเน่พี่เติร์กพร้อม support เดือนละแสน
มันมีคะแนน
ไม่งั้นมันจะคะแนนมันจะตก
จ้างไปอยู่พี่เติร์กเลย
ใช่ อืม <laughs> อีจีเน่บอกว่าจีเน่เอาสร้อยหลุยมาคืนแม่เร็วแม่ไม่มีสร้อยใส่คนด่าว่าแม่จนว่าแม่กระจอกจีเน่แม่ลืม
ไม่
กูแค่ไม่ใส่สร้อยวันเดียวคนประนามกูเวอร์กูงงจีเน่มึงรักแม่ไหมกูไม่ใส่สร้อยหลุยวันเดียวมันประนามกูทั้งโซเชียล
นอนกับแม่นี่เลย
ฮะ
มันมานอนเนี่ย
ใครอีจีเน่มันไม่ยอมมามันติดสังคมในเมือง
ที่นี่ คืนเดียว
มันติดสังคมในเมือง
เอาน้องวายโยมาด้วยแสนหนึ่ง
โอ้ยเลิศเนาะก็แม่เอามาให้ที่คอหนูเพราะกูเป็นคนรู้ไหมทำไมกูถึงเอาถอดสร้อยให้มันเพราะว่า
กูโดนจิก
ไม่ใช่มัน support กูเยอะกว่าที่กูเมื่อวานกูหมดหมื่นหนึ่งใช่ปะกูเกรงใจลูกลูกเช็คบิลมาสองหมื่นกูก็กูใจเอาไว้แต่กูไม่ได้พูดอะไรหรอกประมาณว่าถ้าแม่ไม่มีเงินก็เอาสร้อยหลุยแม่เก็บไว้ก่อนนะลูกความที่กูเป็นแม่มันนะนะ
มึงมึงปรับอารมณ์ทากันแดดให้เขาดูก่อนเร็ว
กูก็ไม่อยากอายลูก กูก็อยาก
แต่ก่อนมันเข้ามันตกลงกันว่าอะไร
เข้าโหมดขายของเร็ว
กูก็ไม่อยากอายลูกกูก็เลยแบบแล้วลูกกูซื้อ
จะไม่เลยเธอ
เออ
ผู้ชายมาให้สองคนคนละสองพันเมื่อคืนน่ะ
เออ
ลูกกูจ่ายนะมึงแล้วผู้ชายแล้วลูกกูไม่เสร็จ เพราะผู้ชายมันไม่ strong แต่ของกูอะ finale เข้าใจไหม
กินทะเล
กู finale ยีวัด
กิน
แล้ว
ตอนนี้กูอยาก
ทะเล
กูล่ะแล้วกูน่ะใช้เตียงแต่ลูกกูโซฟา
เห็นหน้ามากเลย อืม
กูน่ะยึดเตียงลูกกูเมื่อคืนกูน่ะ finale
เออ เออ
แต่ลูกกูน่ะ
แม่ ฟังนะคุณจะแพ็คอะไรบ้าง ถุงละร้อยต้องแพ็คห้าสิบแปดถุง
อืม
โอ้โห
ถุงละสามร้อยสิบห้าถุง
เออ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆมึงรีบนะ
สามร้อยมันมีอยู่แล้ว
ถุงละร้อยหกสิบถุง
ถุงละร้อยหกสิบถุงสามร้อยสิบห้าถุง
ก็ทำแค่ถุงละร้อยไงแต่ถุงใหญ่มีอยู่แล้วไง
อ่ะถุงร้อยแค่ใช่
โอเค
อ่าก็ต้องกราบขอบคุณทุก
อ่ะใครต่อ
ก็เท่ากับมึงทำห้าสิบแปดถุง
คน
อ่ะใครใครจะเข้าใครใครจะใคร
อยากให้เพชรเหนื่อยก็สั่งเพิ่ม
เล่าเรื่องคอนโดพี่จิเน่
ไม่ห้าสิบแปดหารครึ่งก็เท่าหกเท่ากับเราต้องเทออกมาสามสิบห่อโอ้โห ปังมากว่ะ
ปังไหมล่ะวัน
จีเน่โซฟา
ไม่เราแพ็คใหม่
ใช่จีเน่โซฟาผู้ชายไม่ strong
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะส่งมาให้เราเราก็แพ็คเพิ่ม
และผู้ชายจีเน่คือผู้ชายเก่าเพชร ผู้ชายจีเน่คือผู้ชายเก่าเพชรวันที่เพชรจมูกเอ่อจมูกอ่าจมูกอะไรนะวันที่กูจมูกเออ
มันไม่เคยแข่งเลย ทะลุ แดง
แต่เพชรอะยกผู้ชายคนนี้ให้จีเน่เมื่อคืนเพราะว่าเพชรไม่อยากกินของเก่า
เออ
กูเลือกคนใหม่เพราะว่ามัน
แล้วมันเป็นอะไรว่ามันไม่เคยแข่งนี้นั่นอ่ะ
มันไม่แข็งเพราะว่ามัน
จับยังไงก็ไม่แข็ง
เขาอยู่ในวงการนี้มานานมันรู้สึกมันไม่มี feel หรอ
ไม่เกี่ยว
แม่ จำน้องพลอยได้ปะ
ใช่ถ้าที่อีจีเน่สวยเวอร์เป็นผู้หญิงญี่ปุ่นแบบแอ๊บแอ๊บ
แอบแอ
แต่ผู้ชายไม่มีอารมณ์กับมันแต่กับกูผู้ชายมีอารมณ์กูเวอร์
อีเจนี่แอบแอ
ถ้าที่เมื่อคืนกูไม่มีคิวเลยนะอีวัตแต่ผู้ชายมองว่ากูสวย
ระวังทางเพศระวังทางเพศระวังทางเพศ
อ๋อระวังทางเพศ
หมอชอหมอชอหมอชอมีอารมณ์
เออ
อืม
เปลี่ยนเรื่องเล่าก่อนเดี๋ยวโดน
อีจีนี่แอบ
อ๋อเหรอ
นี่ช่องขายของ
แอ
เปลี่ยนเรื่องเหรอ
มึงมึงทากันแดดให้เขาดูก่อนคนนี้เขาถามว่าเนื้อกันแดิดเป็นไงยี่สามแล้วออเดอร์เข้า
เล ศ อ่ะ ยี่สามเดือนละ
มีกันแดดทั้งวัน
สรุปกูไม่ได้เล่าเรื่องแมคโครจบเลย
วันนี้มีฝามีฝาเงินมาไหมวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกค้าเขาเขาให้ทาให้ซึม
มีฝาเงินมาไหม
ทาแปดร้อยรอบแล้วปะ
มี
แม่บ้านอยากได้
มี
แม่บ้านค่ะ
เดินไปให้อันนี้
มันอยากได้กระปุก
อืม
ได้
แม่เล่าจริงจังมามันคือความจริงค่ะจีเน่หนีบเกินเออ
มันฟังจนมันอยากใช้
เออจะ
แล้วตอนแรกกูบอกกูจะตุยก่อนมันใช่ปะเพราะกูแดกยาคุมเยอะแต่มันบอกว่าแม่หนูขอมีความสุขได้ไหมหนูว่าตุยก่อนแม่อีกแม่ดูหนูแดกวันหนึ่งทั้งเอนโดครัววิตามินวันละสิบเม็ดมันก็เลยว่าหนูขอมีความสุขได้ไหมคะหนูอยากซื้อความสุขให้ตัวเองแม่ไม่ต้องซีเรียสเรื่องราคา
อ่า
กูอ่ะกูก็แล้วแต่มึงพวกกู
ไม่จีเว่จีนี่มันทำเว็บ
กูอยากรู้ว่าทำงานอะไร
ทำเว็บพนันไง
แปดแปดแปดเหรอพูดไม่ได้เอาดีๆ
ใช่
ระวังระวังระวัง
ไม่ได้พูดไม่ได้เลยนะนี่เดี๋ยวลูกสาวเขาจะเชื่อเดี๋ยวเขาเชื่อหมดว่าเป็นความจริงอีดอกอีดอกอุ้ยเดี๋ยวปิวไม่ได้นะเต๋อมันเพิ่งกลับมานะช่องนี้เอายังไงดี
นาฬิกา
ลงไลฟ์ก่อนไหม
นาฬิกาปลุกก็ดังขึ้น
ลงไลฟ์แล้วปิดไลฟ์ก่อนไหมหรือยังไง
ไม่ก็เลิกไลฟ์ไปเลย
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะไม่ขึ้น
หรอ
ว่าเลิกไลฟ์ไปเลย
ทำไมต้องเลิกกูอยากสู้ต่อ เธอคนดูหกร้อยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมึงจะแพ็คไม่ทัน
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเอาของใหม่มาตอน
วันหลังเอาใหม่
มาหรือยัง
ตีห้านะแม่ลองหุงส่งมานะมึง
ไม่กูอยากสู้ชีวิตกูเป็นคนชอบสู้อ่ะ
แม่แต่สู้แต่แม่ออเดอร์แม่ไม่สู้
หรอ
แต่ว่าน่าจะไม่ได้
เออเดี๋ยวไม่
หมายความว่าหมดแล้วหรอออเดอร์เต็มอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่
ไม่หมายถึงว่าแม่สู้ชีวิตแต่ไม่มีคนกดออเดอร์
เขาไม่มีคนซื้อให้
ไม่จริงคนดูเจ็ดร้อยกูเชื่อว่ามีคนดูมีคนซื้อ
อ่างั้น
เตอเราเคยทำสติคนดูมึงพวกมึงง่วงแล้วก็ไปนอนสิก็กูให้กลับได้เลย
ไม่ใช่กูจะไป
วัดกลับเลยเดี๋ยวกูโอนให้เติมน้ำมันห้าร้อยมึงกลับได้เลยไม่ต้องเกรงใจเพื่อนพวกนี้มาอีกไหม
มึง
วันนี้กูขายให้มึงได้กี่ตลับ
เดี๋ยวต้องดูออเดอร์สอง
สองตลับ
ส่งเลขบัญชีมาให้กูในแชทเดี๋ยวกูเติมน้ำมันให้ห้าบาทห้าบาทห้าคะแนน
ห้าบาท
มึงไลฟ์ไปก่อนมึงไลฟ์ไปก่อนไลฟ์ไปก่อน
ห้าร้อยคะแนน ไม่มันดึกแล้วสำหรับพวกมึง กูเกรงใจอ่ะ
ไม่ใช่เขาจะให้เขาจะให้มึงมานั่งดูออเดอร์ก่อน
อ่ะลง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 ขึ้นใหม่ลงมาขึ้นใหม่
อ่ะลงขึ้นใหม่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเอาไงต่อ
โอเคขอลงก่อนเพื่อความ safe แล้วหลังหกทุ่มเจอกันใหม่
อ่า
เพชรจะไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำเป็นชุดลิเก หกทุ่มเจอกันใหม่โอเคเพื่อนเพชรมีแต่คนเลิศๆไม่ยอมกลับแรงมากโอเคกันหกทุ่มเจอกันสรุปไม่ได้เล่าเรื่องแมคโครเพราะไม่มีออเดอร์เพิ่ม
จ้าขอบคุณนะคะ
ยังยี่สิบสามเหมือนเดิม โอ้ย